อ้าวเขียนแล้วมันอันเก่า โอเคครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nioh สามนะครับใน อี พี ที่สองนะก็ชวนคุณฮันนี่มาเล่นเรียบร้อยนะ คุณฮันนี่ วางถ้วยใหม่ก็ได้นะเดี๋ยวผม
โอเค
เข้าไปช่วย Become a visitor ใช่ไหม แล้วก็รอนิดนึง มันต้องเลือกด่านบ้างวะ อ๋อนี่มัน chapter สองใช่ไหม Escape
ใช่ไหมอะ
ใช่ไหมของคุณฮันนี่มันชื่อ Escape ไปนั่นใช่ไหม
Escape มันต้องดูตรงไหนเอ่ย
From Hito Co กด Option T
อ๋อใช่ใช่ Escape from Hito Koto
Special Match Condition อ๋อมีโค้ดด้วยนี่ คุณคุณฮันนี่เลือกโค้ดอันหนึ่งก็ได้นะ มันจะมีแบบตอนที่วางถ้วยอ่ะมันจะมีคำสั่งน่าจะมีคำสั่งเลือกโค้ดป่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ Summon Visitor อ่ะ เอ่อ Visitor can be summon during mission ฮะ คือเราต้องเลือก mission เหรอ ไม่รู้ มันต้องอยู่ในหน้า mission อันนี้มันเป็นแบบ อันนั้นแหละ มีมีว่ามีให้เลือกว่าตอนสร้าง
เอ่อ
หรือว่าไม่งั้นวางถ้วยไว้เฉยก็เลยก็ได้เดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวนะ เขา
สุ่มเข้าไป
เขาวางไว้สองถ้วยหายไปไหนแล้วเนี่ยสองถ้วยหรือมีคนมาแล้ว
ต้องวางใหม่ต้องวางใหม่ โอ้ยชิดจอยเขาเข้าห้องใครวะเนี่ย คือมันเลือกอันหนึงก็ได้นะที่แบบเป็นแบบรหัสลับอ่ะ มันจะมีแบบใส่เดี๋ยวก่อนนะแม่ง เข้าของใครไปแล้ว <laughs> เข้าของใครไปแล้วไม่รู้
นะ
เข้าของใครไปแล้วไม่รู้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปช่วย
อ๋อเซล Secret Code นี่เหรอแล้วก็เซฟ
ใช่ใช่ ตั้งแค่อันเดียวตั้งแค่อันเดียว
ตั้งเป็นหนึ่ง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 นี่จะมีคนเข้าได้อยู่ปะ
มาเป็นเป็น G G ใหญ่สี่ตัว
อี มันมีแต่เลขอะคุณใบ
เหรอมีแต่เลขเหรอไม่ไม่มีตัวหนังสือ
ใช่ใช่ มีแต่เลขนะ เอาเลขอะไรดี
เอ้ายังมีโซดอกด้วยเสร็จโจรเลย ไปไป ไปเดี๋ยวจะเข้าก็เข้าเลย เดี๋ยวไปช่วยเขาแป๊บนึงตั้ง secret แค่อันเดียวนะอีกอันนึงก็ไม่ต้องก็ได้หรือเราเราไปแค่สองคนก็ได้นะ เราตั้งแล้วก็วางถ้วย
แปดแปดแปดเก้าเก้าเก้า มันเพิ่งสร้างหกตัวเลยอะ
ลุมลุมลุมกันแบบยับ เหนื่อย เหนื่อย ก็จะเอ๋ เอ๋แปลงร่าง ใช้กรงเล็บ เรียบร้อยแล้ว อันนี้มันฆ่าบอสเรียบร้อยแล้ว เรามาช่วยเขาเรียบร้อยแล้วไปแล้วเอาเยี่ยมเยี่ยมมันจะมาเบียดกู นั่นแหละวางช่วยใส่รหัสลับไว้อันหนึ่ง เดี๋ยวผมจอยเข้าไป
เขาใส่เป็นเลขแปดสามตัวเก้าสามตัวนะคะ
แปดสามตัวเก้าสามตัว แปดสามตัวเก้าสามตัวได้ได้ได้
แปดแปดแปดเก้าเก้าเก้าไม่รู้จะตั้งอะไร
โอ้ได้ของด้วยนะได้ยิงทีได้ถ้วยมาสี่ถ้วยเลย แปดแปดแปดเก้าเก้าเก้าก็ ทำอะไรดีวะ stamina กันจะได้ใส่น้ำหนักเพิ่มได้ แปดแปดแปดเก้าเก้าเก้า อ๋อเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเป็นตัวเลข เดี๋ยวเรียกไอ้ตัวแดงมาตีกันเรียก มันไม่เจอวะ
ไม่เจอเหรอ
วางถ้วยอะ
วางแล้วค่ะ
เออมันไม่ต้องเลือกเป็น
หรือเขาต้องผ่านมันเองก่อนหรือเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้องแปดแปดแปดเก้าเก้าเก้า ไม่มันได้เลยนะ อาจจะไม่เลือกภารกิจ
เนี่ยเขาวางถ้วยใหม่แล้วเห็นไหม
วางก็ กำลังกำลังโหลด มันจะไม่เห็นหรอกมันจะแบบ มาแล้วถูกห้องปะวะ สายบนขึ้นไหม เดี๋ยวตีพวกตัวแดงก่อนก็ได้นะ
เนี่ยนี่มีซาซาเข้ามาแล้วดี
ใช่แล้วใช่แล้ว เอาตีนี่ก่อนก็ได้นะ นี่ เนี่ยเรียกไอ้ตัวแดงออกมาตีแล้วเนี่ยมันจะได้ได้ถ้วย ตอนแรกไม่ค่อยมีถ้วย
เออ <laughs> ออกมาแล้วโดนเลย
มันจะมีถ้วยร่วงนะก็เรียกมาอีกก็ได้นะ เก็บถ้วยก่อน เก็บถ้วยก่อน เรียกเขาตัวสองสองสามตัว เรียกมาเก็บถ้วย มาถึงก็แดกอะไรละมึงอ่ะเออถีบด้วย ไป เข้าเลยไหม
โอเค
ว่ามีวิญญาณตรงนี้นี่ยังไม่
เออเก็บขวดยา
เนี่ยไม่ได้เก็บวิญญาณมีวิญญาณตรงนี้ก็เก็บได้นะน่าจะได้ถ้วยอีกว่าเนี่ยตรงนี้ วิญญาณแสงแสงไม่ใช่แสงตรงเนี้ยเนี่ยเห็นป่ะ
อ้าวเขาเก็บไปแล้วอะ
นั่นทำไมนี่เห็นอยู่วะยังเห็นวิญญาณอยู่เลย
แต่เขาไม่เห็นนะ
เนี่ยเห็นเป็นวิญญาณเหลืองๆอยู่ไป ตีบอส ตีบอสจะชอนชัย รอบนี้ผ่านแน่นอน
อืม
สูดสูด สูด
เอ้ย
แดงเลยไม่แดงล่ะ อุ้ย แลกกระบวนท่าแลกกระบวนท่า โดนแจ๊บ ที่ จิ้ม จิ้มเลย โอ้โหรอบนี้นิ่มแล้วคุณฮันนี่บอกนิ่ม
<laughs> มีคนแทงให้ นี่คืออะไรอะอ๋อ
แปลงร่าง
เย่
ไง กินนิ่มเลยคุณนี่บอก easy เลย
ไอ้พอคุณไว้มาทำไมมันง่ายเนี่ย
คุณนี่บอก easy เลยอะ
แล้วว่าแต่เรากลับร่างยังไงนะ
ก็กดสามเหลี่ยมโอเหมือนเดิม
อ๋อมันกลับเอง อ๋อ
มันกดสามเหลี่ยมโอกลับหรือเปล่าไม่ไม่ก็กดอะไรวะ อาหนึ่งวงกลมวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ทำไมมันยืนหอบอย่างเงี้ย ไอ้นั่งหอบ
เหนื่อยเหนื่อย มันจะให้คุย
โอ้ power
ไง easy เลย เออได้ของฟรีมาเพียบเลยกู
อืม
ดูซิ level up level up แจ่มๆขออัด stamina สักสิบอยากใส่ชุดได้ก่อน ชุดมันหนักอะใส่ไม่ได้ หยุดเท่
เอ้ยม้ากระโดดสูงจังอะ
Extend duration of status enchant giant by art อืมขาดเท่าไหร่ เลยแบบเอาไปบริจาค ต้องเรียง by by rarity เราใส่ของก่อนนะ เราเรียงตาม attack อยู่แล้วนะ โอดาจิโหดาบใหม่ ดาบใหม่กูแรงอ่ะ เฮ้ยโจมตีสูง stun สูง stun สูงดูดเลือด strong attack damage กับอเมริกา จัดไปจัดไป ธนู ธนูยังไม่มีของใหม่ที่แรงกว่าเดิมเพราะมันแรงเพราะไอ้นี่ป่ะ Perfection หรือเปล่า บูไอโบนัส เบรกกาก skill กาก Kissing Project เอานี้ก็ได้ มันมีเปลี่ยนโหมด เป็นจ่า เฮ้ยแรงสุดแรงสุดเป็นหมัดมวยหมัดเชิงมวย นวมเล่นไงไม่รู้ ธนูก็เหมือนกัน นินจา นินจา หนัก คือหนักอ่ะไอ้เหี้ยหนักจัด เน้นเสื้อกับกางเกงไว้ คือ อะไรก็ได้เน้นเสื้อกับกางเกงไว้ก่อนนะมันจะชุดมันจะหนามากเลย ความหนามัน defense มันจะอยู่ที่เสื้อกับกางเกง มือเปลี่ยนได้หมวก หกสิบหก อืม ใส่เป็นหน้ากากหญิงสาว หกสิบกว่า อ๋อ accessory เราไม่ได้ใส่เลยนี่ว่า Water Damage Reduce เป็นคินเกตชาร์จไปก็ได้ Spirit Force Charge อันนี้อะไร คือซามูไรมันใส่ได้เยอะจังอะ อันทักอีเซอร์ นี่เราใส่ตามแลนะ เสื้อกับกางเกงเป็นหลัก เสื้อกับกางเกง เอา defense สูงไว้ก่อนก็ได้แล้วก็แบบ ออกแขน หมวกนี่คือใส่ไม่ได้หนัก รองเท้านะ มาถึงศาลเนี่ยคุณอันนี่มันก็จะคีย์คีย์ห้องได้นะ
อืม
คีย์ได้เพราะว่าหรือมันต้องไปเล่นภารกิจหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมว่ามันน่าจะคีย์ได้แหละ
มันบอก มันบอกให้เขาไปคุยกับใครเขาลืมอ่านชื่อมัน
มันมันจะเดินมาข้างหน้าตัวชุดดำๆ มันจะอยู่ตรงนั้นอ่ะใกล้ๆชุดดำๆ
อืม
มันจะเดินลงลงไปหน่อยเปล่าวะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ
แต่มันให้ไปหาฮามามาสึ อ๋อมันให้ไปฮามามาสึคาสเซิลปราสาทเหรอ
นั่นแหละ
ตรงไหนโอ้โหโคตรไกล
วิ่งหาให้เจอโบสถ์กัน แล้วก็ Key Expedition อ๋อ นี่มันเป็น Expedition มันไม่ใช่ Mission คือมันเป็นโหมดสำรวจแล้วก็โหมดไอ้นี่มั้ง โหมดที่แบบ Mission ก็จะเป็นอีกแบบ คิดว่านะ
คัสซีนและ
อ๋อ มันจะแบบ Expedition นะ Story Mode แล้วก็ Create Room นะ แล้วก็เลือกเลือกปิดไปก็ได้นะ เป็น private เป็น private ทั้งคู่เลยก็ได้นะ private สองอันเลยนะ แล้วก็โค้ดมันก็จะเป็นของเดิมนะ ก็เดี๋ยวนี่รอรอ search เอา กิ้งก็ลอย กิ้งก็ลอย ไม่ถนัดเราเลย เรามันแบบแนวซามูไรถนัดกว่า
มี fall damage ด้วยเหรอ
เกมนี้มี fall damage เล่นในเรื่องลิงจนเคยไง
เออกระโดดแบบมั่นใจมากเลยนะ
หัวข่า ตีตีเล่นรอคุณฮันนี่ก่อนเจอเจอสารแล้วบอกนะ
โอเคค่ะ
มันวิ่งมาตามทางเดี๋ยวก็เจอสาร
จริงๆให้อัพอะไรเนี่ย
เราจะได้หลอกคุณฮันนี่ไปตาย เฮ้ยนี่ไงมันเปลี่ยนการเดียนได้แล้ว อันนี้มันคืออะไรวะ มันบอกให้ทำลาย spike เหรอ spike red เหรอ มันต้องทำลาย spike red หน้าตาเป็นยังไง ไอ้แท่งๆตรงนั้นที่เราเจอว่านะไอ้แดงๆ spike red อะไม่รู้คืออะไรนะ เป็นภารกิจไปที่ปราสาท บอกพาเดินเล่นเก็บแผนที่ก่อน <laughs> สำคัญ เราผมตรงเดียวกันเลยนี่หว่า
<laughs> ใช่
อัพท่าก่อน มันมีแบบสายปัดอยู่ นี่ที่แบบ เป่งเป่ง มีทั้งสี่แต้ม สแตนสูงเลยไหม ซุ่มเป็นฟ้าผ่า อันนี้ก็ เออนี่ไง อันนี้น่าจะใช้บ่อย วิกดอแรงนะเนี่ย กดต้องเชื่อมเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบ อาร์ หนึ่ง ของมันก็ท่าเก่ามันก็ อาร์ หนึ่ง นี่หว่า ท่าท่าจิ้มก่อนแล้วกัน เอาไม่ได้เว้ย มันต้อง <coughs> request ซามูไร one point ใช่ไหมแล้วก็อะไร อ้าวกูก็มี กูก็มีทำไมไม่ให้กูอัพอ่ะ Use enemy stain transformation cock your weapon ไม่ให้กูอัพเฉยเลยกูก็มีแต้มหนึ่งเนี้ย มึงมันตลกกับกูปะเนี่ย
อยู่ไหนหนออ๋อเจอละ
เจอมันมันมันไม่ให้เรียน มันไม่ให้เรียน skill อะ เชิงมวยดีกว่า
เขาเจอศาลเจ้าแล้วทำไงต่ออะ
ก็ไหว้ศาลครับ เจอศาลเจ้าไหว้ศาลครับเจอศาลเจ้าก็ไหว้ศาลครับ ติดใคร ว่าคอมโบไหนวะ สายหมัดเป็นหลักแล้วกัน เป็นสายหลบจริงๆด้วยนะ กดยัง
อะไรนะคะ
เจอสารแล้วกดไอ้นี่ยังไอ้ co-op อ่ะเป็น Expedition
Expedition เหรอ
ใช่จะได้เข้าไปช่วย แล้วก็เลือก Expedition นะ Story Mode แล้วก็เลือก Create Room แล้วก็เปลี่ยนสล็อตเป็น private ให้หมดเลยครับ เปลี่ยน private เป็นทั้งสองสล็อตเลย
Create room private private
แล้วก็ create create เรียบร้อยแล้วบอกนะ
แล้วก็ create room เลยใช่ไหมคะ
อ่า create room
เรียบร้อย
อ่าเจอเรียบร้อย อันนี้วิสกิ้ง chapter สอง เข้าไปในห้อง อ่ามาแล้ว test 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 ระบบ co-op เราต้องได้ co-op เราไปเดินดูคุณฮันนี่โดนกระทืบ นี่แหละนี่แหละคือเป้าหมายของเรา
เนี่ยมีคนรู้เนี่ย
โอ้ยเดินมาสารตรงนี้เหรอ
เขาไม่เจอที่อื่นอะ สงสัยตาเซอร์
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยตีหินมันก็จะ drop ของ
ไอ้สี่
เนี่ยหินเนี่ย มันก็ได้ของมาจากใต้นี้นิดนึงกะเลกะลาด
อ๋อ
ไปเลยไปเลย
เขาต้องไปตาม mark เหลืองใช่ไหม
ยังไม่ต้องก็ได้นะมันสำรวจแผนที่เล่นก็ได้
อ๋อ
แล้วมีไอ้ตัวนี้เนี่ยกระดิ่งเนี่ยใช้ธนูยิง
แค่ธนูยังไงอะ
มีใส่ธนูยังอ่ะกด แอล สองเฉย
สองเฉยสงสัยไม่มีลูกนะ
มันจะมีนะกด แอล สอง ครั้งก็จะมีรูปอยู่นะสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม มันจะมีสองแบบ skill หอก ไปไปทางไหนก็ไป อยากไปไหนก็ไปเราพาไปดูอยู่แล้วนู่นนักธนูยืนอยู่แล้ว เรียบร้อย
เอ้ยตกอะไรเนี่ย
โดนเลยกู มึงนี่มันอาชีพระยะจริงเออ
เอ้าไม่โดนอีก
เออเออ
เอ้ยเดี๋ยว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 
เออ เออ เป็นกำลังใจ กีกี้ตัวใหญ่ มันไม่ชะงักนะตัวเนี้ยเออมันไม่ชะงักนะเออ เนี่ยต้องใช้กี่เผาเนี่ยเวลาฟันแล้วก็จะมีกด อาร์ หนึ่ง ตอนเป็นซามูไร เนี่ยพอแสงมันวืบขึ้นก็กด อาร์ หนึ่ง มันจะไว้แบบไว้แบบชำระล้าง กดฟันทีหนึ่งแล้วพอมันวืบก็กด อาร์ หนึ่ง เห็นไหมมันจะมีแสงวืบรอบตัว แล้วกด อาร์ หนึ่ง มันจะมันจะแบบฟื้นกี่ที่แบบมันลดลงไปสมมติเราฟันเยอะๆเห็นปะแถบมันจะมีสีแดงๆอยู่ แล้วพอเรากดปุ๊บมันก็จะกลับมาเต็ม
อ๋อ
แล้วก็ไอ้วงวงวงที่เป็นวงดำๆที่พื้นอ่ะมันก็จะลบล้างด้วยเวลาเราใช้อันเนี้ย ใช้วืบวืบเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนทำความสะอาด เขาเรียกอะไรชำระล้าง นั่นนี่ไปไหนไม่รู้ตรงนี้ผมยังไม่เดินนะตอนเล่น พึ่งเต็มเลยนะ
เอ้าตีถึงไหมอะ
ปล่อยสารไปด้วย
ก็จะกด อาร์ หนึ่ง ตลอดเลย เอ้า
ไอ้เฉียดบินกวนต้องตีนมึง
โอ้ยติดพิษ
ตัวสู้ลำบาก โอ้มันเคียวโซ่มันไม่ใช่พิษไม่ใช่เหรอเหม็นขี้อันเนี้ย
เอาเหรอก็เห็นมันเป็นสีเขียว
นี่ไงกินยามันจะอ้วก เหม็นขี้อยู่ด้วย
ๆไม่น่าอะไรอ่ะ อ๋อ